กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมค่ะได้ตรวจยึดยาบ้า 42,000 เม็ดพร้อมกัญชา 180 กิโลกรัมในพื้นที่บ้านขามเฒ่าหมู่ 3 อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมได้รับแจ้งค่ะว่ามีการลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านข้ามมายังฝั่งไทยบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านขามเฒ่าหมู่ 3 ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจึงจัดกำลังร่วม3ฝ่ายเฝ้าตรวจพื้นที่ดังกล่าวต่อมาตรวจพบเรือแล่นจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านข้ามมายังฝั่งไทยจากนั้นกลุ่มบุคคลที่นั่งมากับเรือค่ะได้ลำเลียงวัตถุต้องสงสัยขึ้นมาบนฝั่งเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวไหวตัวทันจึงได้แล่นเรือกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็ตรวจพบวัตถุต้องสงสัยห่ออยู่ในถุงพลาสติกสีดำจึงได้นำมาตรวจสอบอีกครั้งผลการปฏิบัติสามารถตรวจยึดของกลางยาบ้าจำนวน 42,000 เม็ดแล้วก็กัญชาแห้งอัดแท่งน้ำหนัก 180 กิโลกรัมจึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป